ท่านผอ.ศบคให้นโยบายมานะครับในขณะนี้เราก็อยู่ในการผ่อนคลายมาตรการในระยะที่สามแล้วแล้วก็ตัวเลขต่างๆในประเทศก็ดีขึ้นทุกๆท่านก็ได้รับทราบอยู่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพส่วนตัวสุขอนามัยส่วนตัวได้ดีท่านก็ลดลงให้ผมมาแถลงจันทร์พุธศุกร์สามวัน ที่เหลือคืออังคารพฤหัสเนี่ยก็มอบให้ผู้ช่วยโฆษกคุณหมอพันประภาคุณหมอบุ๋มนะครับ ไปรายงานที่กระทรวงสาธารณสุขส่วนเสาร์อาทิตย์นั้นก็เดี๋ยวดูตามสถานการณ์โดยทั่วไปถ้าไม่ได้มีสถานการณ์ใดๆที่มีความเร่งด่วน ก็ให้ว่างเว้นไปได้แต่ว่าต้องนำเสนอผ่านพี่น้องประชาชนผ่านเว็บไซต์ไทยคู่ฟ้าหรือ Facebook ไทยคู่ฟ้าแล้วก็ Facebook ของศบคนะครับท่านสามารถที่จะไปหาชุดข้อมูลต่างๆได้เหล่านั้น